เดี๋ยวจะพาไปดูฮะช้างตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ทำหน้าที่บทบาทเหมือนคุณครู
ยังไงอะ
ประจำโรงเรียนนะฮะจะทำอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยฮะ
อืม
พี่แก้วอย่าทำรถลูก พี่แก้วอย่านะ
โอ้โฮ เดี๋ยวไปเข้าแถวก่อนนะคะ <chuckles> เคาะแล้วค่ะระฆังเรียก
ใช้งวงเคาะระฆังเรียกเด็กๆอ่านี่มันแปดโมงเช้าแล้วอ่าเด็กๆมาเข้าแถวหน้าเสาธงนะครับนี่แหละฮะคือช้างป่าสีดอแก้ว
เออ <chuckles> โถลูก
พี่แก้วอย่านะ
นะครับ เดินเข้ามาที่โรงเรียนตชดบ้านคลองตะเคียนชัยอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับตอนแรกนะฮะคุณผู้ชมฮะคนถ่ายคลิปคิดว่าเอ๊ะช้างตัวเนี้ยจะเหยียบมอเตอร์ไซค์เพราะว่าเคยเป็นข่าวจำได้ไหมที่เหยียบรถพี่สมสารเอี่ยมศิลป์นักข่าว
เออ อา เตะถีบไปเลยกลางถนนเลย <chuckles>
โอ้โหรถพังเลยฮะก็คิดว่าจะเป็นแบบนี้แต่ไม่ใช่ครับปรากฏว่าเนี่ยมันค่อยๆเดินไปเป็นระเบียบเรียบร้อยฮะแล้วก็ใช้งวงเนี่ยไปตีระฆังแทนเป้งเป้งเป้ง
อยากตีระฆังแหละดูออก <chuckles>
อ่าเหมือนเป็นการเรียกเด็กนักเรียนเนี่ยก็บอกว่าอ่าเริ่มเข้าเรียนแล้วนะอ่าหรือว่าเออนี่ถึงเวลาพักกลางวันหรือไม่อย่างไรนะครับก่อนที่ทางผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านนะเห็นแบบนี้ครับก็เข้าไปใกล้ๆแล้วก็อ่านำกล้วยเนี่ยฮะไปล่อให้เจ้าช้างสีดอกแก้วตัวนี้นะ
โอ้ อันนี้คือล่อเขาอยู่เหรอ
ล่อล่อล่อ
นี่ก็เดินตามเขาด้วยนะ
ล่อบอกให้กลับเข้าป่าไปนะฮะ
โอ้ทำเป็นหมาเลยทีเดียว <chuckles>
ซึ่งปกติเนี่ยช้างป่าที่เราเห็นที่เรานำเสนอข่าวจะค่อยแบบโอ้โห
โอ้ เขาจะดุนะ
ดุแล้วก็ฟัดเหวี่ยงตกมันเข้าใกล้ไม่ได้นะฮะแต่ตัวนี้ฮะช้างป่าเหมือนช้างเลี้ยงเลยมันค่อนข้างเชื่องทีเดียวนะฮะ
อืม โอ้ มีหันมาทักทายแฟนคลับด้วยดูสิ
ถึงแม้จะเชื่องแบบนี้แต่ก็เตือนแบบนี้นะอย่าเข้าไปใกล้นะครับ
อา เขาเป็นสัตว์ป่าเนาะ
แล้วช้างตัวเนี้ยมันค่อนข้างคุ้นเคยกับคนในชุมชนเป็นอย่างดีนะครับซึ่งพอผู้ใหญ่บ้านเห็นแบบนี้ก็ทำได้เพียงแค่ค่อยๆเดินตามมัน
อา
คอยดูไม่ให้ชาวบ้านในพื้นที่เข้าไปใกล้มากกว่านี้เดี๋ยวเกรงว่าจะได้รับอันตรายนะครับซึ่งเจ้าสีดอแก้วตัวนี้นะฮะเป็นช้างป่าเขาอ่างลือในครับถิ่นเดิมเนี่ยอยู่แถวแถวอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะฮะแล้วเคยเป็นข่าวโด่งดังเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ย
ค่ะ
พี่แก้วอย่าทำรถลูก
น้องเคยทำร้ายคนตอนนั้นโมโหไม่รู้ว่าคนไปแหย่หรือว่าไปอะไรหรือว่าเป็นช่วงที่ตกมันอะไรประมาณแบบนี้นะครับก็เลยถูกจับตัวส่งไปยังศูนย์กักกันช้างป่าของกรมอุทยานนะฮะก็เอาไปขังที่กรงนะฮะที่มีรั้วไฟฟ้าล้อมรอบนะเพราะว่าตอนนั้นน้องมันดุเออ
อืม ค่ะ อา แล้วยังไง ทำไมออกมาได้อะ
ปรากฏว่าด้วยความฉลาดของเจ้าสีดอแก้วครับ
ค่ะ
ค่อยๆไปหาไม้ฮะท่อนไม้ท่อนสูงมาพาดไว้น้องเอ๋ย
เออ อุ๊ยตายแล้ว <chuckles>
แล้วก็เดินขึ้นท่อนไม้ท่อนสูงเนี่ยข้ามรั้วไฟฟ้าออกมานะฮะ
ฉลาดอะ
นี่แหละฮะตอนนี้แหละฮะกำลังจะผลักดันให้กลับเข้าในพื้นที่ป่าเกรงว่าเนี่ยเดี๋ยวชาวบ้านหรือว่าคนอื่นไปเห็นน่ะ
เออ เออแต่เขาก็เดินชิล
อาจจะได้รับอันตรายนะฮะ
ๆ เหมือนว่านี่เป็นถิ่นเขาเลยเนาะ <chuckles>
ตอนนี้เชื่องแล้วไงเอ
อาปรับ
อ
อบรมปรับทัศนคติ เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ